ก็เป็นเรื่องที่มีการประสานงานมาจาก นักร้องต่างๆนะครับที่จะขอเข้ามาพบและชี้แจง ทำความเข้าใจ ในเรื่องที่มี การจ้างงานนะครับในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับ วันนี้ก็ ทั้งหมดเนี่ยเอาหลักฐานมา มอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่ก่อนมามอบเนี่ยเขาอยากจะพบผมก่อนนะครับเพื่อให้รายละเอียดว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ มีการพูดคุยกันนะครับทาง ทาง นักดนตรีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ มีเบื้องต้นเนี่ยมีหลักฐานในการที่จะไปแสดงคอนเสิร์ตทุกครั้ง มีเรื่องเงินที่โอน นะครับมาทุกครั้งเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ พวกท่านต้องไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับผมผมก็ รับหน้าที่ในการพูดคุยเบื้องต้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือยังอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับเป็นเรื่องของการสอบ
อืม
ทุกท่านเนี่ยมาต้องการความ ต้องการ ชี้แจงเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะสอบเป็นพยานในเรื่องนี้นะครับส่วน จะมีความผิดไม่มีความผิดพนักงานสอบสวนจะเป็นคนเป็นคนชี้เองนะครับว่ายังไงนะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยยืนยันว่า ได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างมามอบให้พนักงานสอบสวนนะครับเพื่อให้พิจารณา
อืม
ยังมีศิลปินคนไหนที่ยังไม่เข้าพบอีกไหมคะ
วันนี้ก็มีตัวละนัดนัดอยู่นะ
อืม
ตัวละนัดอยู่แต่ยังไม่มา
อ่าแต่ว่าเขายังเอ่อพี่ถั่วแระยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าจะเข้ามาวันไหนแบบแน่ชัดจริง
ใช่ใช่ใช่ก็ก็มีแต่นักดนตรีแล้วถั่วและนะครับที่จะนัดมาวันนี้นะครับ
ๆอ่า
เส้นเงินจากที่วัดหรือจากหลวงพ่อที่มายังนักดนตรีหรือศิลปินต่างๆ
เส้นเส้น
ตอนนี้หมดหรือยังฮะ
เส้นเงินจากหลวงพ่อพระนตรีใช่ไหมเป็นเส้นเงินโอนกันระหว่างเลขากับเลขานะครับโอนโอนเลขากับพี่วินัยเลยใช่ไหม
ครับวิวิจิตรครับ
พี่อะไรนะ
วิชัยวิชัยครับ
พี่วิชัยเลย
วิ
นะครับเป็นการโอนในการแสดงคอนเสิร์ตที่จัดที่จุฬาลงกรณ์ทุกปีปีละครั้งนะครับก็มีรายละเอียดการชี้แจงเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะต้องสอบไว้
อืม
นะครับส่วน รายละเอียดบางเรื่องเนี่ยซึ่งมาให้ข้อมูลเนี่ย ก็มีการจัดคอนเสิร์ตต่างหากอีกแล้วก็มีเงินเอามามามอบให้กับทางวัดนะครับครั้งละแสนครั้งละแสนอะไรพวกนี้นะครับก็มีใบอนุโมทนาบัตรนะครับซึ่งมีอยู่สองสามใบ
มอบให้ ที่หาเจอ
ทางทางทางพี่วิชัยเนี่ยยืนยันแล้วว่า มอบให้กับวัดเพื่อเป็นสาธารณกุศล
มามาก ครับ
นะครับช่วยเหลือไม่ได้มอบส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
อืม
นะ โอเค
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มนักร้องคนอื่นที่จะต้องเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกกี่ราย
อืมในรายละเอียดผมยังไม่รู้นะแต่มีกลุ่มเนี้ยที่ที่ที่มาเข้ามาชี้แจงก่อน
อืม
เพราะเพราะเพราะกลุ่มกลุ่มนี้คือเป็นศิลปินยุค แปดสิบ
อืม
นะครับเวลาเล่นทีเนี่ยเขาเล่นกันเป็นวง เขาเล่นเป็นวงใหญ่
ค่ะ
ถึงผมทีแรกผมก็แปลกใจว่าทำไม อ่ายอดมันถึงได้สูงมาก
อืม
ยอดมันสูงมากเพราะว่าอ่ามีนักดนตรีที่มีชื่อเสียงเนี่ยหลายคน
ค่ะ
นะครับมีการซ้อมเสริมกันอะไรพวกนี้ อ่าตรงนี้พนักงานสอบสวนต้องไปชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานนะครับว่าว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นการโอนเงินที่เกิดขึ้นมันสมกับคอนเสิร์ตแต่ละครั้งไหมอะไรพวกนี้นะครับ
เงิน
สำหรับการประชุมวันนี้นะคะ มีการแบ่งหน้าที่อะไรเพิ่มเติมสำหรับล็อตสองบ้างคะ
วันนี้นะครับเป็นการ ประชุมแบ่งมอบงานทั้งหมด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หัวข้อเรื่องนะครับ ในการที่ เรื่องของนักข่าว ที่มีการขุดคุย เรื่องของที่ดินเรื่องของโรงแรมเรื่องของ อ่าใจฟ้าอะคาเดมี่เรื่อง เรื่องทุกอย่างที่ ที่มีการ พูดคุยในวงนักข่าวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีเรื่องบัตรประจำตัวประชาชน อ่าเรื่อง เรื่องอ่าโลกหลายใบมีไหมอะไรพวกนี้นะครับมีหลายเรื่อง นะครับเพราะงั้นเรื่องที่นักข่าวถามทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ยได้ข้อมูลเดี๋ยวเราจะแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องไปเลย
มี deadline วันไหมครับ
อืม
ผมผมให้ผมต้องการความรวดเร็วนะครับทุกอย่าง สิบวันประชุมทีหนึ่ง สิบวันประชุมทีสิบวันจะมีความคืบหน้า เมื่อมีความคืบหน้าแล้ว ใครทุจริตใครเกี่ยวข้อง ใคร จะมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านครับ ทราบว่าข้อมูลที่มาถึงนักดนตรีในวันนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยมาจากตัวของอลงกตเขาเองเลยใช่ไหมฮะที่มีการซัดทอดมาถึงนะครับเขามาพูดยังไงบ้างฮะในทำนองนั้น
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้ การพูดคุยในวันนั้นน่ะท่านโลกกเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านโดนนักดนตรีไปเยอะ คำว่าโดนไปเนี่ย ท่านท่านท่านอาจจะ เข้าใจว่า วงดนตรีพิงค์แพนเตอร์มีการแสดงทีหนึ่งใช้เงินสี่แสน แต่ในข้อเท็จจริงที่ที่ พี่วิชัยแล้วก็พี่วินัยรวมทั้งเนี่ยเอามาให้เนี่ย
พี่เมา
มันมีรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละค่าใช้จ่ายมีการโอนเงินตามค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่อ่า อ่านักดนตรีเนี่ยจะต้องไปชี้แจงนะครับ นะโอเคนะนี่นะ
ให้
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยมีอะไรจะพูดไหมครับ
เชิญเชิญครับเชิญตรงกลางครับ
ทราบว่า
มาเลยมาเลย
เป็นคนที่จะต้องมีการโอนเงินให้กับแต่ละท่านเผื่อพี่อยาก
เชิญเชิญเข้ามานี่เลย
ชี้แจง เพราะว่าทราบว่าเงินก็จะมาผ่านพี่ค่อนข้างเยอะ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่า
หันหันเข้าหน้า
ใกล้ใกล้กัน
เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจากศิลปินทุกท่านนะครับ แล้วก็จะต้องประสานกับ organizer ประสานกับคนจัดงานทั้งหมดหลวงพ่อก็เลยวานให้เป็นคนที่ช่วยดูแลตรงนี้
มองตรงมองตรงพี่
แต่ เงินที่ส่งโอนมาให้ผมเนี่ยโอนมาจากทางด้านการเงินของเลขาหลวงพ่ออีกทีหนึ่ง
เลขาคนนี้ชื่ออะไร
จำไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องไปขอเปิดชื่อด้วยในสลิป ก็คือเป็นคนนี้ทุกครั้งเป็นด้านการเงินที่ที่รับคำสั่งจาก หลวงพ่อผ่านเลขา
กี่ครั้งแล้วประมาณกี่บาทครับพอจะทราบคร่าวๆหน่อยได้ไหม
โอ้มันมันมีเป็น
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายยอดๆที่แบบเป็นรายละเอียดเยอะมากเหมือนกันผมเตรียมสลิปมาให้หมดแล้ว
ถึงสิบล้านไหม
โอ้ เราจัดคอนเสิร์ตที่จุฬาเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณอยู่ระหว่างล้านสี่ถึงล้านห้า นะครับ
หนึ่งล้านสี่ถึงหนึ่งล้านห้า
ประมาณกี่ครั้ง
ประมาณกี่ครั้งได้
ตอนนี้จัดมาสามครั้งติดแล้ว
อันนี้คือเงินที่เขาโอนให้เรามาเพื่อเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างนั้นใช่ไหม
ไปดูแลเนี่ยฮะบรรดาศิลปินค่า organizer นู่นนี่นั่น เพราะว่าส่วนสถานที่เนี่ยจุฬาก็ดูแลไป
มีส่วนไหนที่พี่ต้องโอนคืนหรือว่าโอนกลับไปให้ทางนู้นบ้างไหมครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยพอตัวเลขมาลงตัวเนี่ยผมก็ต้องโอนกลับไป
ในการจัดคอนเสิร์ตมีการเปิดรับบริจาคเข้าวัดด้วยไหมคะ
มีฮะ ครับ
การแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นรูปแบบของการหักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้มูลนิธิอย่างนั้นไหมครับหรือเป็นยังไงฮะ
ไม่ได้ขายบัตร
อ๋อ
การกุศลกุศลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จริงๆที่จัดกับจุฬานะสาเหตุก็คือมันเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ
กุศลอย่างเดียว
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเราเลือกที่จะเป็นที่จุฬาเพราะว่าก็คือคุยกันแล้วก็จุฬาก็เห็นด้วย เพราะว่า วันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยเกิดในสมัยของรัชกาลที่เก้าเมื่อท่านไปประสัมมนาเรื่องภาษาไทยที่นั่นนะครับ แล้วก็เลยจัดตรงวันของวันนี้ทุกปีเพื่อ เชิดชู แล้วก็แต่งเพลงภาษาสวรรค์ซึ่งเป็นเพลงประจำของคอนเสิร์ตเนี่ยขึ้นมา
พอจะจำได้ไหมครับการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกๆเนี่ยใครเป็นคนติดต่อมามาที่พี่เรื่องเกี่ยวกับเงินกับทองอะไรพวกนี้มีใครเป็นคนติดต่อมาคนเดิมคนเดียวตลอดเลยไหมครับ
เออก็จะเป็นหลวงพ่อสั่งเลยค่ะแต่ว่าครั้งแรกๆเนี่ยบางทีท่านเอาเงินสดมาวันที่ วันที่ เคลียร์กันเลย
ขอย้อนนิดนึงค่ะการบริจาคเงินเข้าวัดนะคะในการแสดงคอนเสิร์ตนี่ผ่านเข้าวัดโดยตรงหรือว่าผ่านอ่าเป็นกลางเป็นคนกลาง
ประเด็นแรกเนี่ยนะครับถ้าเป็นการโอนเนี่ยก็คือโอนเข้ามูลนิธิหรือบัญชีของวัด นะฮะแล้วถ้าเกิดผ่านผ่านทางผมเนี่ยคือไม่ได้ผ่านเงินนะฮะจะแจ้งว่าเออเขาส่งไปแล้วส่งคลิปมาให้มาผมก็คือติดต่อกองงานของวัดเพื่อออกใบอนุโมทนาบัตรท่านก็เอาไว้ใช้หักภาษีอะไรก็ก็ตาม
มูลนิธินี่ชื่ออะไร
ก็มีมูลนิธิธรรมรัฐ หรือบัญชีวัดพระบาทน้ำพุหรือกองทุนอาทรประชานาถมีหลายบัญชีฮะ
นะโอเคนะ โอเคครับ
ค่ะ